โอ้ ได้ผลไว้บัน
ฮะ
มีผลมีผล
นี่ครับหลังที่3ครับ โอ้
สองสองหนึ่งตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งตัวใหญ่
สองโอ้ตัวหนึ่ง มันยังบอกเอฟเลย สอง
ฮะ
สาม
จักตัว สองตัวครับพี่น้อง
สามสาม
สามหมดบ่ สวัสดีทักทายกับบรรยากาศยามแลงครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อใหญ่ศักดิ์
สวัสดีครับ
มาเฮ็ดหยังครับมื้อนี้
ใส่กบมาใส่กบใส่เงียบ
พ่อใหญ่ศักดิ์มาใส่แงบกบ แงบกบ
เคยใส่เทียดอกลองเบิ่งเห็นเขาเจ้าใส่ได้ใส่ตั้งเบ็ด ไม่เคยใส่เทีย มาลองเบิ่ง เห็นเขาเจ้าใส่ก็ยังได้อยู่ซั่นดอก
เลยมาลองเบิ่งจ้ะ
มาลองทดลองเบิ่งครั้งแรก เบิ่งตัวอย่างเขาใส่
แงบกบผู้ลางคนรู้จักบ่ครับแงบกบ
อยากซื้อไหม ทดลอง
ลงทุนซื้อเลยท่าน นี่พี่น้อง สมัยเก่าเป็นเอาไม้ไผ่สานเอาบ่พอ
เออ ตาเขาเจ้าสาร
เข้าได้สองทางครับ กบก็สิเข้านี่นะครับ เข้าแล้วออกบ่ได้ครับ
ป่ารอมัน
อ๋อเนี่ยเป็นปลา ตาย ปลากระเดิด
ปลายังก็ได้ ปลาเป็นก็ได้ ปล่อยไปนี่เลียนให้เขาเรียกว่า
เอาตัวเป็นๆก็ได้ป่ะ เนี่ยกบใส่เป็นปลาพี่น้อง นี่จะกัน
3
บ่ตั้งหมดไหม
10
มี10ตอนนี้เหลือ3
3
พอใส่ไปส่วนหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้เหลืออยู่3อัน ใส่แอบบ้างครับ เอิ้นหยังก่อนนะเอิ้นแอบ
เนี่ย
แงบแงบ แงบใส่กบครับ แต่มีกบบ่พี่น้อง ใส่น้ำสาครับ
เห็นโดดลง เห็นโดดลงจริง
เพราะว่าเห็นโดดลงอยู่นั่น แต่ว่ามันก็เป็นตามีอยู่ปลาหญ้าคาหก
มันหก
กบบ่หลายครับปีนี้ หากินยากครับกบ ปลาก็บ่หลาย
คนนี้พวก บัว ป่า เขาบอกว่าเขาเคยใส่
กบบ่ให้หยังก่อ
ว่าให้มันบังฟ้าหกหลังมันจังน้อย ไม่เคยใส่เขาบอก ของไม่เคยใส่ นี่ใส่
หาหม่องใส่
นั่น
นั่นๆโอ้กบโดดลงแล้ว
โดด
อย่าว่ามีอยู่แล้วสองตัวสามตัวแล้ว
ครบ
โดดลงครับพี่น้องไม่รุ่นเลยครับอีฟ้า โดดลงน้ำทำไม
เอาแล้ว ขึ้น
เดินเข้ามายามเดี๋ยว
มึงผลงาน ครั้งแรก
ทั้งหมดจากหลัง
11กับวันนั้นกับกระตานี่
11หลังครับพี่น้องมืออนคอยมารอชมผลงานครับ ยูซานี่เห็นโดดลง2-3ตัวเลยครับ
ตัวมัน
ที่เข่าบ่เท่านั้น
หกแล้วมันจะมาหาถูกกินเนื้อบ่
ครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าครับบ้าน ถึงเวลามายามเงียบกบแล้วครับ
เขาเจ้ามาใส่บุก ไม่เหมือนเอาไปหลายตัวอยู่ ไปกิน
ทางลุยน้ำบ่
โอ้ขากูอยู่บ่ก็ได้เลย
นี่จากหลังนี่สาเนี่ย
หลังนึงก็ได้ สองสามหลังก็ได้ แม่น โอ้น้ำใสจริงอยู่ คือ
หลังที่สองกับฟ้าวอีกครับ นี่ห้อยกินปลา
ปลาสี่หาตัวบ่ยัง โอ้ยมันปีนออกได้เสีย ง่าปีน
เฮ้
ว่า
เฮ้
เออ
ปีนออกครับ กบเขาแล้วออกเลย
โอ้ย
ห้องหนูดอก
โอ้งานบ่ดี
เงียบ
แม่นดี งานนี่มีปลาอยู่ปลามาใส่ไว้ไหม เกี่ยมือไหมโอ้
สูงเงียบไม่ไพ่บ่ได้ ข้าวครับหลังสองออกไปแล้วแต่ออกได้ครับ
ปลาสี่หาตัวเหลือตัวเดียว
ปีนออกเลยห้องน้ำตัวนี้ ห้องน้ำ
วางงานบ่ดีแม่นดี เข้าเลยนะเป็น โอ้ย เอาคนใส่ ไหน
เอาใส่ของเก่าครับ
เข้าครับ
ใส่ขี้เก่าเพิ่นพี่น้อง
โอ้ โอ้ ได้ผลไม่บัน
ฮะ
ได้ผลได้ผล
นี่ครับหลังที่สามครับ โอ้
สองหนึ่งตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งตัวใหญ่
สองตัวหนึ่ง ยังบอกเอฟเลย
ปาด เท่าครับพี่น้อง เบิ่งเอาครับ
โอ้เหยียบง่าปีนเลย
นี่ทางนี้ก็สิเกือบออกได้นี่งานบ่ดีนี่
เหยียบออก ง่ามันสั่น
มันบ่แข็งบ่มันจังไง
มันง่ามันสั่นพอ ไว้ เข้าไป
เอฟเลย รอทำมือทางนี้
ไม่ใช่ตัวนั้นสองตัวเลย
ใส่ไปอีกบ่เนี่ย
ไม่ไว้เฮียเอา ปูยกแต่ว่าเสียวเงี้ยไม่ใช่ไหม
เดี๋ยวนะ
โอ้เหยียบไปได้วะ
นี่
เหยียบไปได้เหยียบไปได้
มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว แต้มแรกครับเอฟเลยพี่น้อง
โอ้จะได้หลังมันออกเลย
มันรุ่นเดียวกันนี่บ่
มีแตะกบเก่ามัดใส่น้ำสา
อันนี้กบเมื่อนกบไม่เมื่อนกบปีนี้เห็นบ่นี่
โอ้ดีกบหลายปีแล้ว ตะกบเถาเนาะจีดใส่น้ำสา อันหลังหนึ่งไปเบิ่งได้อยู่ใต้
แต่นี่นะ
ลงไป
โอ้ยมิด มิด ปลาเหลืออยู่ด้วยเหรอ ปลาเหลือตัวเดียว ฮะ บ่มีกบบ่มีหยังคือมีปลาตัวเดียว แง่บ่คือบ่ปิ้นบ่หยัง
มันยังกินมันสิ
แต่ว่าเห็นปูไตออกตัวหนึง
ปูมันสิไตออกได้
ปูมัน
มันดู
ปลานั่นตัวเดียว เห็นแต่ปูเหรอไตออกไปเมื่อกี้
แต่ว่าตัวนั้น แต่ว่าตัวนั้นไม่ปีนแค่
แล้วตัวนี้ก็เกือบปิ้นเนี่ย
เหยียบแล้วเหยียบออกแล้ว
สว่าอยู่
หาเงี้ยมาใส่ไหม เงือบตัวป่ามันไปใส่ แม่มันแรกเอาเงี้ยมาเปลี่ยนไหม
ครับ สี่ ตอนนี้
โอ้ย
มาแล้วสี่หลังครับ ได้บักเอฟมาตัวหนึ่งครับ เหลืออีก 7ครับ รอชมครับพี่น้อง ว่านออกมาเกิดพระท่านตอนพ่อใส่ พอออกมาก่อนบ้านหมอข้าไปกวนจิปมกับคุณยายอยู่ อิบ
กบหน่อย
ฮะ ถือกบหน่อยสิ
นั่นมันก็โดดลงมีแต่ตัวน้อยๆมา
ทำเขียดหมูนี่
เนี่ยโดดลงมีแต่ตัวน้อยๆมา จุดสำเนียงปีนเมื่อไรแล้ว ตัวใหญ่มันเต้นต่ำ
จะกำลังนี่
สองตัวหลังมีอยู่ เด่นลงหลายตัวเนี่ยแต่ว่ามีแต่รุ่นนี้ใช่ไหม มีปลาตัวนึง โอ้โห
สองแต้มครับ สองแต้มได้กบหน่อยมาเพิ่มครับ โอ้โหว่ามันลงอีกแล้ว
อ๋อมีแต่กบหน่อยมั้ย
สองตัวสามตัว
มีกบเลย เดี๋ยวมาใส่กบแล้ว สอง
ฮะ
สาม
จักตัว สองตัวครับพี่น้อง
สามสาม
สามหมดบ่ โอ้กบหน่อย
โอ้โห เอาตัวละสามแล้ว อันนี้มันก็ได้ไว้
สามสิงเลยครับกบหน่อย
ตัวนี้เน้นตัวนี้ ตัวเดียวปน
กบปีนี้ก็ใหญ่อุ้ย
อุ้ย
เกือบ
อุ้ยอุ้ย โอ้ตัวนี้ก็สิออกตัวนี้จับตัวนี้เออ
<laughs>
เอาไง บางท่านตัวใหญ่
ใส่เบ็ดกบบ่ถือครับ ต้องใส่แง่
เบ็ดใส่อันนี้ก็แก้ตัวได้อยู่เด้ ใส่แงบกบ เห็นเขาเจ้า ก็สิขอใส่เห็นว่าเมื่อวานบ่เห็นเขาเจ้า เห็นก็สิขออยู่น่ะ นั่น
สามครับพี่น้อง
ตรงเราเนี่ยโอ้ แล้วงานบ่ดี จะจึงได้แก้ไขยังไงวะ เขาเจ้าว่างามันสั่นมันแมนดี
เขาเจ้าก็ใส่รุ่นนี้ติ
ของเขาเจ้ามันยาวกว่านี้แต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดเอา ของพญานาคก็เฮ็ดเอาเขาเจ้าเฮ็ดง่ายยาวโห อันนี้มันต้อง แกบอกซื้อมาเฮ็ดเอานะโอ้ยบ่เคยเฮ็ดเอาดอกซื้อเอาดอกว่าซั่น โอ้ปีนอีกก๊อบ
ฮะ
ง่าปีนอีกวะ
มาปีนอีกแล้วพี่น้อง
โอ้
โอ้ย
มีเศร้าเว้น กบนี่ มันต่ำยาวออกยัง
โอ้
เสียดาย
บักไงคือกันบ่นี่
แต่กบเผาหรือยังไง โอ้
ปีนออกแล้วพี่น้อง
แก่วิธีใดวะ
ปีนสองทางเลยบ่
โอ้ฟังก็เหยียบตีนแต่ว่ามันออกข้างนั้น
ง่าปีนอีกแล้วพี่น้อง
แก้ไขวิธีใดวะ โอ้ พอดี คือไม่เฮ็ดเอาคือเขาวานตัว
นี่เป็นน้ำจริงๆมันมีตัวอยู่ว่ะ
โอ้ ได้เลย
ผัดสองครับพอปีนง่าออก
วิธีใดวะ แก้ไขวิธีไหนวะ
เข้าดีเลยอันนี้ใส่เทื่อแรกกันวะนี่
อันนี้โคตรมันใช้เที่ยวเลย
เพราะอัน พ่อใส่เงียบเทื่อแรกเลย
เออ
ไม่ซักใส่เงียบเทื่อแรก
เคยใช้เคยใช้โอ้
นี่น้ำปิงเงียบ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 แม่นอยู่บ่ แม่นอยู่น่ะ
โอ้วงปีนออกจริงๆกัน โอ้ยบ่มี
เอา
โอ้ยเสียดายเลย งามเนี่ย แก้วิธีใดวะ มันปลูกต่ำกว่านี้ก็สิหมุนเขาบ่ได้ เอายางมาหัดไว้มันเขามัน
ก็สิออกคือเก่าแล้วมันบ่แข็งเนาะ นั่นน่ะ
เนี่ย
โดดลงแล้วมันก็บ่กินปลา
ตอนนี้มันบ่เห็นต้องเห็น
ไม่อยู่ใกล้ๆนึง อีกสองหลัง
ตาเห็นยังไงก็ตา โอ้ยนี่กับปีนออก
ฮะ
เนี่ยปีนคือกัน โอ้ย
ที่นี้กันแต่ขึ้นมาเบิ่ง
โอ้เบิ้งเนี่ยมันปีนแล้วเนี่ยไอ้ยอดนี่มันต่ำบอก กบใหญ่เลยนี่
ออกได้สองตัวแล้วครับ
เนี่ยไอ้มันต่ำออกมาได้
<laughs>
วิธีเด้อ พญานาคว่าซื้อมาเฮ็ดเอาเฮ็ดงานเนี้ยเอามันเฮ็ดงานสั่นพอมันแม่นของเขาอีหลีผู้เขาเคยใส่ วิธีใส่มันบอกวิธี
โอ้ยอันนี้ก็ออกอีกแล้วว่ะอันนี้ก็ปีนออกอีกแล้ว ง่าอาสวาอยู่ สรุปซานี่บ่ได้จักตัวครับ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งร่องรอยมันปีนออกครับ เบิ่งร่องรอยครับ กบมันเข้าไปแล้วครับแต่ว่ามันยังออกได้ครับ กินปลาจนเบิดแล้วนี่ครับออกนี่ครับ ต่ำออกเลย เอาบ่อยู่ครับใส่พญาศักดิ์ เงียบพญาศักดิ์
แทนที่สิได้สองได้สาม หลังนี่หมอก็ม่วงวะ เงี้ยก็กินหมด วิธีไหนสิแก้วิธีไหน นี่เพราะว่าง่ามันสั่น
แค่มันสั่นอยู่มันตำออกเนาะ มันอ่อนๆนึงเนาะ ตำไปตำมากก็ออกไป
คนบ้านใส่ยังเพี้ยเนี่ย
สรุปผลงานครับ5 โตครับ
ไปซื้อนี่เพราะเขาเห็ดใหม่ ซื้อมาตัดง่าใช่ไหม ซื้อแผ่นนั่นนี่นะ
ไม่สักเดียวใจก็บอก ตัวใหญ่นี่ก็เกือบมันบ่ได้ตัวนี้
บ่ได้แล้ว
ที่นี่สี่หลังต่ำออกสี่หลังครับเอ้ยต่ำออกสามหลัง
ท่านสิได้หลายอยู่นะ
มันอยู่วัดได้หลายเนี่ย ครับพี่น้องผลงานมื้อนี้ครับ หาโตครับ หาโตครับ ออกสี่หลังครับ มีแต่กบใหญ่แหละครับที่ออกแงบเลย เสียดายครับ ให้สักศูนย์มาสั่นครับ
ไม่เฮ็ดหน้าสังมันไม่กินเลย อยากรู้ที่เห็นเลย
เอารางวัลปลอบใจพ่อศักดิ์ก่อน อันนี้ มีพี่น้องเพิ่นมอบให้ว่าเป็นค่าสูบน้ำ เห็นสูบน้ำดู เพิ่นว่าซอยค่าน้ำมันเพื่อเพิ่นได้มาขอเขาไม่กินว่าซั่น เพิ่นให้มาค่าน้ำมันสูบน้ำใส่เขา
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ขอให้ร่ำให้รวย ถือหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อผู้ใจดี
ครับผม ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณอีกเทื่อนึงครับ สูบน้ำมาให้มาเป็นค่าน้ำมันสูบน้ำใส่เขาให้พญาศักดิ์ว่าซั่นเห็นพญาศักดิ์สูบดอกกับฝนตก เที่ยวสูบใส่สูบแล้วสูบอีกอยู่ครับผม กะประมาณนี้นะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะบางบัวสิเข้าบ้าน แล้วพี่น้อง ได้กบอยู่5ตัวครับได้ตัวใหญ่ตัวนึงตัวน้อย5ตัว อีก 3-4 หลังมันต่ำออกเบิดครับ แสดงว่ากบใหญ่ครับที่มันต่ำออกได้ ให้สักขั้นเฉียวให้สักว่าสิมาแก้มืออยู่น้อง คอยรอชมคลิปต่อไปก็แล้วกันครับ สำหรับผู้ที่ขอมาว่าให้ใส่เบ็ดกบให้เบิ่งเนี่ย มื้อนี้บ้านหนองบัวมาใส่แงบกับให้สัก ชดเชยให้ก็แล้วกันนะครับเนาะใส่เบ็ดกบมันบ่ค่อยได้กินครับพี่น้อง กบมันบ่หลายครับกบอึด ประมาณนี้ครับพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าครับโชคดีสวัสดีครับ